โหการ์ดแบบติดกันละหูหมด
อุ้ย ติดกันละหูเลย
คนได้นี่
อ่ะ
เจ็บอยู่
เธอจัว โอเค
โอ้โหสุดยอดมือว่ะ ลงส่วน ตีได้แล้วดีกว่า ไล่ผิดใบว่ะเฮ้ยเสือกขึ้นตอนนี้อีก 8,000 8,000
ปล่อย
โนทิก นี่คือแห่
นี่คือแห่นี่คือเข้าเทิร์นจั่วไพ่ คอ เทค อุ๊ยแล้วก็ใช้มือเดียวในการกด เดียวไหม
เฟียวเฟียวทำทำไมก่อน
ต่อไปเอาอะไรดีนะ ที่ถ่าย โอเค15แวน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
คลิกมา
ไหนมันอยู่ไหน หมื่นเดียว
บิด
ขีดพลัง19ของขีด
โอ้ยได้คีว่ะ คีพาแวน
เทิร์น
เทิร์นจั่ว
ตัวอะไรดิ
หมาข้างบ้านกระแตชื่อกระแตพี่กระแต ไลท์ตัวอะไรดีอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ ทำทำไมเนี่ย
อุ้ย
ตีข้างเข้าอยู่ ตีดี
เสร็จ อุ้ยการระเบิด
ตีดีได้เข้า
แกตีค่ายอะนะ
เออ
ได้เข้าเป๋มันยืน 9,000
ได้เข้าอ๋อ ตีข้าง ขีผ่าน
แหมตีแวนก็2ขีแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าคีจะมา
เราถึงรู้ว่าทำอะไร
ไม่รู้
ไลชินิจิบอย
ชีจิบอยวะ
อิมเจดีกิฟฟอร์ทู เป็นเล่นฟอร์หนึ่งนะไอเนี้ยเด็กยิ่งไม่มีพลังอยู่ เทคชินิจิบอยความหนึ่ง เปิด3
ของเล่นมันไม่ขึ้นมือนะถ้าของเล่นมันขึ้นมันจะลงค่าหลังของกูหรือตีกูยับนะ
ขึ้นยัง แวน
เท่าไหร่
13ได้บอร์ดบวก3,000
มาดิ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมาเลย
คีนะ คีแวนพลังนี่
โอ้โหไม่มีทิกเลยเหรอโอ้โหไม่ตกทิก
อ้าว ของจริง อันนี้
โอ้จะตายแต่เกรดสองไม่ได้นะ
19 19เมื่อกี้พลังให้ฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
ฝั่งนี้ปะหน้าฝั่งนี้มั้ย
แต่ฝั่งนี้มีฟอนต์แล้ว ไอ้ฝั่งนี้เหรอ
ก็ฝั่งนี้มันบวกพลังอยู่นะ
อ๋อฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
19 29
โอ้โห29เลยเหรอ
ฮิตเทค
24โอ้โหตายเนี่ยตายตายตายเลย
จริงไหม
เออตายเนี่ยโดนข้างที่ตีตายเลย จริง
อันนี้เมื่อกี้ได้บอร์ดใบหนึ่งยืน12 12 12บวก8เท่าไหร่
ไม่มีการดไม่ได้ ตายแหละต้องเกมสองนะจริงๆต้องตัดเอาเลย
ตัดเลยเอาเลย
เอาเลยเออ
โคตรโหด
โอ้ ไม่มีการหลอกเลย
ไม่มีการหลอกเลยไม่มีการจริง
ไม่มีการจริง
นี่คือเล่น
4 5โอ้ชิต เปลี่ยน1เปลี่ยน2เปลี่ยน3 ไป
เป็น 2ใบ
1 2 3แดม แดม
อ่ะไปเริ่มก่อน
จั่ว ไหลจั่วจบเทิร์น
เดินจั่ว เทคตัวเริ่มจั่วเทคนี่จั่วใบหนึ่ง เอาใบหนึ่งเก็บใต้กอง
ก็เอาชินจิบอยเก็บใต้กอง
เอาอะไรเก็บดีวะยากวะนี่เก็บไป
อะไรเก็บ
ไม่บอก
ไม่บอกเลยนะ มาเลย
เด็กมีสับอ่ะ โอเคมา เก็บหนึ่งอยู่นี่หว่าลืมโอเคตีเลยให้
ปล่อยปล่อย
พลัง
โนทิกจั่ว แดมโบร นี่ไลท์
เฮ้ย
ตีเลยได้จั่วไปหนึ่งด้วย
จั่วไปหนึ่ง
9,000
9,000เหรอ นี่ อุ้ย
จบเทิร์นจบเทิร์นจบเทิร์น เสียววา
เสียวว่าคืออะไร
เสียววาไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ถ้าเสียวว่าเนี่ย <laughs> เล่นเมื่อกี้
โอ้โห เล่นมาก โอ้โหเกินไปนะอันนี้ นี่คือ กลับมาถ่ายที่บ้านก็มีรถมา
โอ้ไม่ดี
อยู่ดีโอ้
<laughs> นึกว่าสุดติดตาม อ่ะ
เท่าไหร่
9,000
มาดิ
ดอกพลังข้าง
เช็คโนทิก
19
15,000
จบเทิร์น
เทิร์นจัว ไลท์แต่ว่าอันเนี้ย ปล่อยวะ โปรเด็กเทคว่าลงความ โซ ลบ5,000ไป
ยืน 4,000
ดีไทย
อุ้ยอุ้ย
ตีไทย
อุ้ยโหตาย เฮ้ย
พี่เอาไปดี
เท่าไหร่นะ
9,000ไอ้นั้นเหลือ 4,000
กาด
อันนี้
ปล่อยแวน ขี้เดียว
คีย์เดียว
ปล่อย ขี้เดียว
คีย์เดียวใช่ไหมแต่ว่า3ได้ปกติ
ขี้เดียว ทำอะไร
คีย์แวนเผาข้าง โนทิก อันนี้เป็นอันนี้14เนาะบวกที่หนึ่ง24
ปล่อย
ผ่านเทิร์น
อุ้ยเธอเดียวทำได้3 damage ไล
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ยิง มาอ่ะฟอส
ไหวเปล่า
ไหวชิว เทคเอานี้ก่อนเลย โอเค ความหนึ่ง ยิงเอเทล9
ยิงเลยเหรอ
พอ พอ มา แฟนตีโซบะ2ดีทาย บวก 3,000 ตามช่องบวก 15,000 27,000เอ้ย 28,000
แรงเกินปล่อย ปล่อย ปล่อยเลย
โนทิก
จีจีบอย
อุ้ย โนทิก
11เช็คโนทิก
โอเค นี่บวก 5,000 บวก เมื่อกี้โนทิก ข้างนี้25ข้างนี้23แวน
23 15,000เป็นเท่าไหร่วะ27เอาแวนอะปล่อยใช่ไหม
อันนี้กาดแล้วจริง25
นั่นกัดเท่าไหร่วะ
มันกาดไปแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
ขอ 15,000
เดินจัว
โหล อ่ะฮะ อุ้ยมากี่ตัวอีกนี่วันนี้ โอเคโอเคค่อยไล่มันมาอีกตรงนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไล่กลับเจอกัน โอเค มา
โซบาร์เนาะ
อือฮึ
อันนี้ออกไป
บวกขี้
หกขี้แล้วก็ เก็บโซไว้
เก็บตัวไว้
เก็บโซไว้
แต่ก่อนเห็นโซบาสบวก5บวก6ไม่หยุด
ไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ นี่แหละอย่างนี้ว่ะโซบาร์บวก3ชาร์จ2 อุ้ยชาร์จอยู่แล้ว
อ๋อ โคตรดี <laughs> อยู่ติดเลยนะ
ตีเลย ไป
Perfect Guard
ยีได้หนึ่ง โนพิก17บวก4 21 21บวก3 24
24ปล่อย
อุ้ยหลุดติง
เฮ้ยติง มา
เอ้ย22 23 4 25 25เลยวะ 24
ปล่อย ไหล ขอ
อ้าวลืมโปรเทคเลยโปรเทค
เปิด3ใบ โอเค เปิด2ใบโอเค อันนี้ โอเค20,000
เท่าไหร่อะ
20,000ขอ10,000อันนี้แรง
20,000 20,000ขอหมื่นเหรอ นี่เท่าไหร่วะ
อันนี้
เออ
อ่ะตอนนี้เลยนะถ้าตอนนี้เลย อันเนี้ยบูทเฮจิบวก5,000ก็มันยืน บูท13อ่ะ
อันนี้การ15,000
โอเค คว่ำโซ บวก10,000
ตี
ขี้พลัง พลัง
โอ้ย
อันนี้ ฟอร์สบวก10,000ตัวบวก10,000ทิกบวก10,000 19บวก39,000
อู้ขี้เดียว
ที่เดียว
เอาแวน
โอเค
ไอ้นั้นโปรเทคเลยแรงอันนี้ตีเท่าไหร่นะแรงใช่ไหม
อันนี้ ก็แรง
โปรเทคแรงไป อ่านเนาะ
ผ่าน
เจอจั่ว เชี่ย Holy shit man
โทรไหม
ใส่โซ่ก่อนไม่ลง
นี่คือไปเล่นในร้าน
ไม่ให้รีครับ
ไม่ให้รีครับ
บวกขี้บวกสี่
ใจร้ายมากเลย
ลงความเปิดห้า แมนไม่มีวะเห็นฮิวสองใบไง ฮิวสองใบแล้วนะเมื่อกี้ ลง
อุ้ย
เข้าโซ
เฉยเลย
-5,000
ตายไหมเนี่ย
โซบาร์ ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้9 17แวน
17
ข้างแรง
อุ้ย เจ็ดข้าง
ใช่27ไป2ขีด3ใบ
นี่เท่าไหร่นี่
อันนี้มันบวก4เป็นเท่าไหร่วะ9บวก9บวก5 14 14บวก8อ่ะ
โอ้ แวนพีจี
PG 1 2ออกข้าง3ออกข้างฮิว
อุ้ย
แล้วได้20มันตี14ใช่ไหมโอเค PG เนาะ ผ่าน
บวกหมื่น อ่ะแวน โอ้ที่ท้ายเป็ดอะไรแก อันนี้ไป บวก3,000 สองตัวบวกไป6 19,000
เท่าไหร่นะ
19,000
19เข้า
ขี้แวนทางนี้เอ้ยทางนี้
ตายไหมกู
ทางไหนทางนี้กันนะ
พาแวน ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แรน22
โอเค อันนี้เมื่อกี้บวกทิกหนึ่งอันนี้39,000อันนี้28,000 36,000อ่ะ36,000แวน
36,000อุ้ย อันนี้ขอ20,000เอ้ยหรือว่าขอ 15,000 วะ
เอ้ยขอ 15,000 ขอ15,000
22 32 37 37
39,000เนี่ยขอ20,000
20,000
จบเทิร์นอุ้ย
เชี่ยไม่มี3ใบแล้ววะเทิร์นจั่ว ชิด
อุ้ยไม่มีไม่เป็นไรก็ตายแล้วเนี่ยตอนนี้
-5,000 แวน
เท่าไหร่
8,000
8,000เสร็จ 27
ทีเดียว ทำไปอ่ะ
เฮ้ย เอ็น
ไป
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เจอเฉย17ตีอะไรดีวะ17ตีแวน
คิวพลังงานไม่ติด
อุ้ยจบเทิร์น
อุ้ยรอดเฉย <laughs> ไหนเข้า
ได้เข้าโอ้โห
เฮ้ยอุ้ยไหล
ชินิจิบอย
มืออะไรอะ
มือมี7ใบ รวมโปรเทค7ใบ
โปรเทคมีกี่ใบนะ
ฝึกใบเดียว
ใบเดียว
ได้แล้ว2รอบเอง
ฟอนแวนไป ความหนึ่งดีทาย
เฮ้ยแย่แล้ววะ
เอ้ยไม่ใช่ความหนึ่งดีทายความหนึ่งชินิจิ เปิด3แหมไม่เรียงนะ อันนี้ได้15 15กับ13มันต่างกันยังไงวะไม่ต่างวะ เอาส่วน ต่างดิ เออช่างมัน พอ แวน
เท่าไหร่
23
23
ได้บอร์ดบอก3,000
โปรเทคไปดิ โอ้ยชิต
ขีพลัง
โคนันมันแรงจังวะ
15 25 35 45,000 2ที่
โอ้โห45,000เลยเหรอ อันนี้เท่าไหร่อะเบากว่า
อันนี้18 20อันนี้28
45,000 32 32 45,000 32
อุ้ยอะไร
32 42 47 47 47
26
โอ้26เองเนาะ27
จบเทิร์น
กูมึงโดนกูสักหยอแน่เจ๊จัว มือไปอะแตก
2ใบ โอ้โหตีเลยก็ได้
มึงแตกนะ แตกนะ
อะไรนั่น
มันต้องไลท์ไงต้องไลท์ ยังไง ไปลบพาวลบ5จวดด้วยลบ8ลบไป13 9
9ยืนเท่าไหร่นะ
เหลือ0
จริงไหม
มัน5ใช่ไหมแล้วก็อันนี้อีก 5แล้วก็อันนั้นอีก 3
อ่ะ 9 หมื่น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  หมื่น
12ไป
12ได้เข้า
ไป
เอ้ยเอ้ย
ยังไม่เจอ12 8 20
ปล่อย ตาย
GG bro
โอ้ย โอ้โห